สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่าน เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งทุกท่านค่ะ เปิดตัวแล้วสำหรับนางเอกใหม่ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอ๋อมแอ๋มละไมแสงทอง หรือว่าอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงค่ะ จากการได้เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วสำหรับมื้อคืนนี้เนาะค่ะ เฮามาฟังคลิปเสียงบางช่วงบางตอนของน้องอ๋อมแอ๋มกับบอสโจยมนิลกันค่ะก็ต้องขออนุญาตและขอบคุณบอสโจยมนิลนะคะ ที่ได้นำคลิปเสียงมาเปิดให้แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ฟังและชมกันเป็นบางส่วนเนาะค่ะ
ศิลปิน ว่าที่นางเอกใหม่ป้ายแดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นั่นก็คือนะครับ คุณอ๋อมแอ๋ม ละไมแสงทอง หรือวินาทีนี้ครับอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอ๋อมแอ๋มครับเป็นคนจังหวัดไหนครับ
น้องแอมเป็นคนอุบลค่ะ สาวอุบลค่ะ
เป็นคนอุบลบ้านยังอำเภอยังครับ
หนูอยู่บ้านขามใหญ่ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลค่ะ
ตอนนี้อายุ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
แล้ววันนี้ นะครับได้ตกลง เซ็นสัญญาเรียบร้อยกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำไมถึงกล้าตัดสินใจเซ็นสัญญาครับ
ค่ะหนูก็ ที่จริงแล้วเป็นความฝันของหนูนำนะคะ อยาก อยากอ่ายืนบนเวทีใหญ่ๆในชีวิตหนึ่งเนี่ยก็คือ ที่ผ่านมาเขามีแต่เดินสายเป็นนักร้องอิสระนะคะ
ครับ
รับงานกับรับงานทั่วไป แต่ว่าความฝันหนึ่งของหนูคืออยากยืนอยู่บนเวทีใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็หลายปีที่ผ่านมาเขาก็มองว่า เวทีใหญ่อาจจะไม่เหมาะกับเรา
ครับ
เราก็อาจจะอยู่แค่เท่านี้แหละ แบบทำเพลงอะไรไปแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาถึงมือนี้นะคะออมแอมก็เชื่อว่าทุกอย่างมันมีจังหวะเวลาของมันเนาะค่ะโชคชะตาฟ้าลิขิต
ครับ
อย่างต่างๆค่ะ เวลาก็อาจจะถึงเวลาแล้วนะคะรวมถึงหนูก็ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มาโดนแล้วนะคะ แล้วก็ได้เห็นการทำงานของบอสโจแล้วก็คณะผู้บริหารทุกท่าน
ไอ้สิ่งหลาย ๆ อย่างนะครับ ก่อนที่จะลงงานกัน ถามอีกครั้งครับทำไมถึงกล้าตัดสินใจเซ็นสัญญากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในระยะเบื้องต้น สาม ปี
ค่ะ ก่อนอื่นเลยคือความฝันของหนูอะคือมักมักหมอลำอยู่แล้ว แล้วก็ชื่นชอบในตัวผู้บริหารก็คือบอสโจค่ะ
ครับ
ก็คือ แบบเบิ่งการทำงานของบอสแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็คิดว่าการที่หนูจะเดินตามความฝันของหนูในในสิ่งที่หนูมักนี่ สาวน้อยน่าจะเป็น คณะที่เหมาะกับหนูที่สุดแล้วนะคะ บวกกับจังหวะและก็โอกาสโชคชะตาฟ้าลิขิตค่ะ จั่งได้มีโอกาสได้มา
เฮ้ยไอ้คือคนลุกว่ะ
ได้มาหลังฮ้านตรงนี้นะ ต้องขอบคุณบอสโจ แล้วก็ซอนุชแล้วก็คณะผู้บริหารทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสน้องอ๋อมแอ๋มนะคะได้ถือว่าได้มาอาศัยร่วมชายคาในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะจะไหนกะขอฝากเนื้อฝากตัวเด้อค่ะ